วันแห่งงานวิจัยเก็บตัวไหนใช้ท่าอะไรดี เล่นได้ทุกคนนะจ๊ะ ครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับ วันนี้มีกิจกรรมนะฮะ Ultra Research Day นะฮะ ก็กิจกรรมที่ต่อเนื่องจาก Go อ่า Go Fest นะครับ ที่คนทั่วโลกเขาช่วยกันปลดล็อกนะครับ ก็เล่นได้ทุกคนนะครับ มีตั๋วไม่มีตั๋วเล่นได้หมดนะครับ ก็คือเล่นได้ทุกคนนั่นแหละนะครับ ก็มันจะเป็นอย่างนี้ครับ วันนี้จะปล่อย อ่างานวิจัยออกมาให้นะครับ ต้องทำเสร็จสิ้นภายในวันนี้นะ นะฮะงานวิจัยก็จะสลับ อ่าไม่ใช่สลับสิ จะสุ่มว่าจะได้สองตัวเนี้ยตัวไหน แล้วก็โอกาสที่คุณจะได้ shiny เนี่ยจะมีสูงขึ้นนะครับ อ่ากิจกรรมนี้ อ่าอยู่ในบ้านเล่นได้ไหมก็ ยากอยู่นะครับ เพราะว่ามันมีไอ้อะไรอ่ะ มี quest มาให้ทำวะ <laughs> นะฮะ ก็จะได้เป็นเนี่ยฮะ Cranidos กับ Shieldon นะครับลุ้น shiny ผมขาด Shieldon นะครับ แล้วก็จะปล่อยเนี่ยฮะอามัวร่ากับไทรันมาเป็นชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีโปเกมอนตัวอื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดู quest กันดีกว่านะครับ ต่างประเทศเขาส่งมาแล้วนะครับ quest มีอะไรบ้างนะครับ quest มันจะมีทั้งหมด สิบเจ็ด คือทำทั้งวันนะครับ สิบเจ็ด ครั้ง สิบเจ็ด quest นะฮะมาเรื่อยๆ คือพอทำ quest ที่หนึ่งเสร็จ quest ที่สองก็มาประมาณนั้นนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียงแบบไหนนะ เรียงซ้ายเรียงขวาหรืออะไรเนี่ยว่าไป แต่ดูแล้ว quest มันจะเหมือนเหมือนกันนะครับ อ่า quest แรกนะคะจะเป็นจับโปเกมอนนะครับ จับโปเกมอน นะฮะจับโปเกมอน อ่าจับโปเกมอนหินสามตัวนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ลุ้นครับว่าเราจะได้ Cranidos หรือ Shieldon แล้วก็ไปลุ้น shiny อีกทีหนึ่ง นะครับ อืม แล้วก็ Max ซี พี นะฮะของ Cranidos ก็คือ เจ็ดแปดศูนย์ นะ ส่วน Max ซี พี ของ Shieldon คือ สามแปดหนึ่ง ก็คือ ไอ วี เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ ไอ วี เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็หาไว้นะฮะหาไว้ นะฮะส่วน Shieldon เนี่ยถ้า Cranidos เอาไว้พีไอ แปลงร่างแล้วก็เอาไปอะไรนะไปไปตีบอสตียิมนะครับ ส่วน Shieldon ก็เอาไว้ พี วี พี นะครับ ก็ประมาณนั้น แล้วก็มี quest เดี๋ยวผมไล่ลงข้างล่างดีกว่าเนาะ ใช้สามเบอร์รี่นะครับ ก็คือโยนเบอร์รี่ ช่วยในการจับโปเกมอน นะฮะโยนเบอร์รี่ช่วยในการจับโปเกมอนนะฮะ เอ่อสามสามลูกนะ อ่าก็จะได้จับนะครับ Land สาม Night Throw in a row Land สาม นะฮะ Night Throw ก็น่าจะโยนบอลมั้งครับเออ โยนบอลนะฮะ อ่าโยนบอล โยนบอลอันนี้เขาเขียนเป็น land นะน่าจะเป็นโยนบอลแหละครับเข้า night สามครั้ง อันนี้ก็สามครั้งติดกันนะ โยนบอลเข้า Great สามครั้งติดกันนะ โยนบอลโค้งสามครั้งติดกันติดกันอ่ะ in a row ก็คือต่อเนื่องนะครับ in a row เนี่ยภาษาอังกฤษ in a row ก็คือต่อเนื่องก็คือโยนติดกันห้ามหลุดอะนะครับ Battle in a Raid นะฮะก็ตีบอสนั่นเอง อ่ากี่ดาวก็ได้นะ พัฒนาร่างโปเกมอนหินสองตัว นะ Evo two Rock Type Pokemon นะครับ ส่งของขวัญให้เพื่อนพร้อมสติกเกอร์นะสองชิ้น Take Snapshot of Wild Rock Type Pokemon อันเนี้ยก็คือ จับโปเกมอนจากพื้นนะโปเกมอนป่า คือ Wild Pokemon ก็คือโปเกมอนป่าเนี่ยโปเกมอนป่าก็คือโปเกมอนที่เกิดตามพื้นที่เรายังไม่ได้จับนะครับโปเกมอนป่าคือโปเกมอนที่เรายังไม่ได้จับจะมีอยู่ตามพื้น หรือจากใน quest ก็ได้นะครับก็พอจับปุ๊บมันจะมีปุ่มถ่ายรูปอยู่ด้านบนก็กดถ่ายสองครั้ง ก็ผ่านแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอะไรจับ โปเกมอน Weather Boost ก็จับโปเกมอนที่มัน boost อากาศนะตอนนั้นโอ้ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่า <laughs> ห้าตัว แล้วก็โยนบอลเข้าไหนโยนบอลเข้า Great โยนบอลโค้งนะฮะอันนี้ห้าครั้งสามครั้งห้าครั้งอันนี้ไม่ยาก สู้บนยิมนะฮะหายิมว่างๆต่อยไปสักสองสามที Use Super Effective Charge Move อันเนี้ย ก็ สู้กับหัวหน้าทีมก็ได้หัวหน้าทีมอยู่ที่ไหนนะฮะก็กดไปที่ลูกบอลนะครับ กดไปที่ลูกบอลกดไปที่ Battle แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับ อ่าอันนั้นคือหัวหน้าทีมนะฮะมันจะซ่อนอยู่ข้างล่างสามคนคนไหนก็ได้นะครับคนไหนก็ได้คนหนึ่ง คุณก็ดูว่าหัวหน้าทีมใช้โปเกมอนตัวไหนนะฮะ เช่นถ้าเราเอาไปสู้กับหัวหน้าทีมแดงส่วนใหญ่ก็จะใช้ไฟ เราก็เอาน้ำไปสู้นะครับโดยท่าชาร์จน้ำนะครับ หรือไปสู้บนยิมก็ได้นะครับ Power Up โปเกมอนสามครั้ง Power Up ก็คือการเพิ่มพลังโปเกมอนนะฮะก็สามครั้งก็ผ่านแล้วก็หมุนเสาสองครั้งอ่าเนี่ย quest มันจะเป็นประมาณนี้ วนวนวนพอทำ quest หนึ่งเสร็จมันก็ quest สองต่อ สองต่อสามสามต่อไปเรื่อยๆจนครบพวกเนี้ยไม่รู้กี่ครั้งแหละมันเวียนทั้งวันนะมั้ง นะครับ แต่ quest มันก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่ะก็หวังว่าทุกคนจะได้ shiny นะครับจากการทำ quest นะจ๊ะ เอ่อ ไอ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 สู้กับหัวหน้าทีมก็คือกดที่เมนูลูกบอลนะ แล้วขวามือบนจะมีเมนู Battle นะครับหรือว่าต่อสู้ นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง จะเห็นเทรนเนอร์อยู่เอ้ย training อยู่ นะฮะจะมี หัวหน้าทีมสามสีอยู่นะฮะเลือกดูนะฮะอันนั้นสู้ได้ซ้อมเอาโปเกมอนไปซ้อมได้นะครับ อ่าทีนี้นะครับนอกจากตัวสองตัวนี้แล้วนะฮะก็ยังจะมี อ่าตัว เนี่ยฮะอามัวล่ากับไทรันนะฮะจะเกิดทุกชั่วโมงนะครับอามัวล่าจะเกิดชั่วโมงแรกจนถึงเที่ยง แล้วก็บ่ายโมงถึงสองโมงไทรันจะเกิดเที่ยงจนถึงบ่ายโมงแล้วก็บ่ายสองถึงบ่ายสาม นะครับ อ่าสองตัวนี้ต้องเก็บร่างแรกนะครับเก็บร่างแรกหาตัวที่แบบใกล้ ใกล้เต็มอ่ะ ไอ วี ใกล้เต็มไว้นะครับเพื่อถ้าสมมุติใครชอบการ พี วี พี นะ นี่ต้องบอกก่อน มันต้องใช้ Candy เยอะมากในการพัฒนาร่างนะครับพร้อมกับ เอ็กซ์ แอล Candy เพราะฉะนั้นเก็บให้เยอะที่สุดนะครับ แล้วค่อยมาค่อยมาดูว่าตัวไหนเอาไป พี วี พี ได้นะครับ ตัว พี วี พี ได้ส่วนใหญ่จะเอาตัวเต็มอ่ะเอาตัวแบบ ไอ วี ที่ดีที่สุดของคุณอ่ะนะครับดีละนะครับเอา ไอ วี ที่ดีที่สุดเพราะอะไรมันเปลือง คุณไม่ต้องไปหา ไอ วี พี วี พี ครับเพราะว่าคุณบางคน จับโปเกมอนก็น้อยดัตก็น้อยอยู่แล้วนะฮะ เอ็กซ์ แอล Candy ก็น้อยอยู่แล้วยังจะมาหาตัว พี วี พี อีก นะครับมันไม่ได้ทำให้คุณชนะเลิศหรอกครับนะ มันมันมันสู้ได้นะครับมันสู้ได้นะครับ ไอ วี ไหนก็สู้ได้ผมทำให้ดูหลายครั้งแล้วหาตัวที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ย ไม่ได้รวยดัตครับดัตมีไม่เยอะ เพราะนั้นก็เอา ไอ วี ที่ดีที่สุดของคุณนี่แหละนะครับไปไปพัฒนาร่างแล้วกัน นะครับผม ประมาณนั้น นะฮะอย่าไปอะไรกับ ไอ วี มากครับเอาสนุกกับเกมครับ ไอ วี ไม่ได้ทำให้คุณชนะหรอก แผนต่างหากนะฮะแผน แล้วก็การจัดวางทีมต่างหากที่จะทำให้คุณชนะนะครับ อันนี้บอกหลายทีแล้วนะครับ อ่ะทีนี้มาดูอ่า ตึ๊ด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  อ่ะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะครับ ทีนี้มาดูท่ากันบ้างนะครับ ถ้าสมมุติจะเอาไทรันไป พี วี พี นะฮะ มันจะ คือผมแนะนำแล้วกันใช้ท่า Dragon Tail Dragon Claw แล้วก็ Ancient Power นะครับ Ancient Power เนี่ย <coughs> ก็ปล่อยไปเนี่ย มันจะ boost รู้สึกจะ boost พลังได้ด้วยนะครับ แต่จะสุ่มมั้งนะฮะ ก็เนี่ยฮะ เอาไปตีตัวที่แพ้มังกรแล้วกันนะครับ ตัวอะไรนะ ตัวบินก็ได้นะ อ่า มันก็จะแพ้ท่านะครับ ต้องเข้าใจว่าตัวนี้มันแพ้ท่าอะไรก่อนนะครับ แพ้ท่ามังกรนะครับ แพ้ท่าแฟรี่ แพ้ท่าต่อสู้ แพ้ท่าดินนะ เพราะมันเป็นหินใช่ไหม แพ้น้ำแข็งแล้วก็แพ้เหล็กนะครับ อ่ะบางคนก็บอก เอ้ย มันแพ้เยอะ เอ้า ก็ทำไงอ่ะ ก็ไม่ ไม่ต้องใช้ก็ได้ <laughs> ผมอยากใช้โปเกมอนทุกตัวไปสู้ คือไปหาเอาครับ ตัวไหนที่แพ้น้อย เราคิดว่าจะชนะ ไปหาเอา นะฮะ แล้วมันทนท่าอะไรบ้างนะครับ ทนท่าไฟ เห็นไหม ก็เอาไปสู้กับไฟได้ครับ สู้กับไฟฟ้าได้ครับ สู้กับบินได้ครับ สู้ normal ได้ครับ สู้พิษได้ครับ เห็นไหมฮะ ก็เอาไปสู้ได้นะฮะ ไอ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 ประเภทชอบมาคอมเมนต์ว่าไอ้ตัวนี้แพ้นี่เยอะ <laughs> คนที่เขาเล่น พี วี พี จริงนะเขาจะไม่พูดอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่คนที่พูดอย่างนี้ก็คือคนที่ไม่ค่อยได้เล่นนะ ศึกษาจากเขาเรียกว่าอะไรนี่ มีแต่ทฤษฎีนะครับ ไม่ค่อยได้ลงหรอก <laughs> เจอเยอะแล้วนะครับ อ่ะทีนี้มาดูร่างที่สองกันบ้างนะฮะ ร่างที่สองนะฮะ ไทเรนทัมป่ะครับอ่า นะฮะ หน้าโหดเชียวนะฮะ เหมือนทีเล็กคุณปู่นะครับ ตัวนี้ผมแนะนำเป็น อ่า เอาไป พี วี พี ได้ไหม ได้อยู่นะครับ พอจะได้อยู่นะครับ พี วี พี พอได้อยู่ แต่ว่าอาจจะไม่ได้โหเก่งกาจมากนะครับ อ่ะ แต่ก็แนะนำท่าเป็น Dragon Tail Stone Edge แล้วก็ Crunch สำหรับเอาไป พี วี พี การแพ้ธาตุเหมือนกับตัวเมื่อกี้แหละนะครับ เพราะมันธาตุเดียวกัน แต่ถ้าใครแบบเอ้ย อยากดันไปเยอะๆ แล้วเอาไปตีบอสตียิมได้เลยครับ คุณก็สามารถใช้เป็น Rock Throw ได้นะฮะ เอาไปตีบอสนะ Rock Throw Stone Edge นะฮะ แล้วก็ถ้าจะเพิ่มอีกท่าหนึ่งก็ Outrage นะครับผม อันนี้สำหรับเอาไปตีบอสตียิมนะครับ นี่ Rock Throw Stone Edge นะฮะ Rock Throw Stone Rock Throw Stone Edge เนี่ยพอละ ถ้าไปตีบอสตียิมปล่อยเอ่อเปิดแค่ท่าเดียวพอ เอ่อใช้แค่ใช้ท่าชาร์จแค่ท่าเดียวพอนะครับ อ่า Dragon Tail นะฮะสำหรับ พี วี พี นะอ่าแล้วก็เพิ่มถ้าใครจะไป พี วี พี ต้องเพิ่มอีกท่าหนึ่งก็คือท่า Crunch อันนี้ใช้ Stardust อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับเพิ่มท่าที่สองยังไงนะครับ อ่าคุณมีท่าชาร์จท่าแรกแล้วใช่ไหมครับ ปุ่มมันจะอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างล่างท่าแรกเลยนะฮะกดเข้าไปถามกันบ่อยแล้วเกิน <laughs> คือเห็นปุ่มอะไรก็ลองกดดูได้ครับไม่กัดหรอกปุ่มนั้นนะครับ อ่ะทีนี้มาดูอามัวร่ากันบ้างอ่า เนี่ยอามัวร่าก็เป็นโปเกมอนหินน้ำแข็งนะครับ อันนี้ร่างแรกนะฮะใช้ Stardust กับ Stardust เยอะพอสมควรนะฮะ ก็ถ้าผมแนะนำเป็น Powder Snow นะฮะ Weather Ball แล้วก็ Ancient Power นะครับ อันนี้สำหรับเอาไปตีบอเอ้ยไป พี วี พี นะร่างแรก พี วี พี นะครับ ตัวมันเนี่ยแพ้ต่อสู้เยอะหน่อยแพ้เหล็กเยอะหน่อยนะครับแพ้พืช แพ้ดินแพ้ หินแพ้น้ำนะครับ มันจะทนท่าบินน้ำแข็ง normal แล้วก็ poison นะครับผม poison ก็พิษนะครับ เนี่ยไอตัวนี้ก็จะบอกแอบแพ้ อะไรนะ แพ้ต่อสู้คูณสอง อันนี้คือคำพูดของคนที่ไม่ค่อยได้เล่น <laughs> นะครับ ก็รู้ว่ามันแพ้ต่อสู้แพ้เหล็กคูณสองมันจะไปยืนอยู่ทำไมเราหนีดิถ้าหนีไม่ได้ก็ทำไงได้ครับมันก็ต้องแพ้นะเฮ้ยไอคนพวกนี้นี่นะครับ คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นทฤษฎีฮะอ่าชอบมาคอมเมนต์นะแพ้ต่อสู้คูณสองแพ้เหล็กคูณสองนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกทฤษฎีจ๋านะครับส่วนคนที่เขาเล่น พี วี พี จริงๆเขาจะไม่คอมเมนต์อะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะทีนี้อีกตัวหนึ่งครับนี่ฮะร่างที่สองของเขานะฮะ อ่ะออโรรัสนะครับออโรรัสเป็นเหมือนกันนะครับเป็นหินน้ำน้ำแข็งเหมือนกันนะครับ ถ้าใครจะเอาไป พี วี พี ก็เนี่ยฮะ Powder Snow ครับ Weather Ball แล้วก็ Thunderbolt นะครับ แต่ถ้าจะเอาไปตีดีตีบอสนะครับตีบอสตียิมก็เลือกเป็น Rock Throw นะฮะแล้วก็ Weather Ball ก็ได้นะครับ อ่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เลือกใช้ได้ตามสะดวกนะเลือกใช้ได้ตามสะดวกไออย่างการไปตีบอสตียิมเนี่ยมันก็ต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยบอสที่เราไปตีเนี่ยธาตุอะไร นะฮะ ธาตุอะไรยังไม่พอต้องรู้ด้วยว่าณตอนนั้นที่เรากำลังจะตีเนี่ยมันใช้ท่าอะไรด้วย นะครับ เออมันต้องศึกษาหลายอย่างไม่ใช่ว่าเอ้ยตัวนี้เอาตัวนั้นท่านี้ เอาไปตีปุ๊บตายห่ากลับมาโทษผมอีกนะครับ เพราะว่าบอสหรือว่าโปเกมอนแต่ละตัวเขาเรียกว่า จะมีท่าเคาน์เตอร์นะฮะจะมีท่าเคาน์เตอร์หรือท่าสวนนะครับ อันนี้ต้องดูดีๆนะครับ อ่าอย่างอ่าอะไรอ่ะ อย่างตัวนี้แพ้น้ำใช่ไหมครับ มันมีท่าสวนก็คือ Thunderbolt เนี่ย เอาไปสวนโปเกมอนน้ำได้ เห็นไหม มันก็จะมีท่าพวกนี้อยู่นะครับ หรือเจอ Hyper Beam เข้าไปอย่างเงี้ยนะฮะ นรกเลย นะฮะ โปเกมอนตัวไหนเจอ Hyper Beam เข้าไปยกเว้นผีอะนะ นะฮะ แทบจะเดี้ยงอยู่แล้วนะครับ ประมาณนั้นนะครับ หรือมันแพ้พืชเนี่ยเจอ Blizzard เข้าไป นะครับ เอ่อ ทีนี้อีกสองตัวนะครับที่พูดถึงก็คือที่จะให้ทำ quest ใช่ไหมครับ อ่า บาสทิโอดอนครับ ตัวนี้เอาไว้ พี วี พี อย่างเดียวเลยนะครับ เนื่องจากตัวมันอึดมากๆนะครับ แต่ตัวนี้ แพ้ต่อสู้คูณสองนะ แล้วก็แพ้ดินคูณสอง อย่าไปใช้มันเลย นะครับ อ่ะ แล้วก็แพ้น้ำนะครับ แล้วมันทนนะฮะ ทนพิษครับ ทนบินครับ ทน normal ครับ ทน ทนแมลงครับ ทนมังกรครับ ทน fairy ครับ ทนน้ำแข็งครับ ทนพลังจิต แล้วก็ทนหินนะฮะ ถ้าเลือกเป็น Smackdown ครับ Charge Move เลือกเป็น Stone Edge ครับ นะฮะ แล้วก็ Flamethrower นะฮะ ตัวนี้อึดมากๆนะครับ ขอบอกต้องมีเก็บไว้บ้างนะครับ อ่า ตัวนี้ดันสุดก็ใช้ดัตพอสมควรเลยนะ ใช้ดัตพอสมควรต้อง เก็บไว้เยอะๆนะครับ อ่า ตัวต่อมานะฮะ แรมพาดอสนะครับ ก็ มาจาก Cranidos นั่นแหละนะครับ ตัวนี้เป็นโปเกมอนหิน ตัวนี้ตีแรงมากนะฮะ แต่ว่าค่อนข้างเปราะ ค่อนข้างบางนะฮะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่นิยมเอาไป พี วี พี กัน ก็จะแนะนำเอาไปตีบอสนะฮะ บอส พวกบอสอะไรอะ บอส เอ่อ อะไรนะ บอสบินนะครับ โปเกมอนธาตุบินนะครับ เอ่อ เลือกเป็น ถ้าเลือกเป็น Smackdown ครับ Rock Slide นะ คือถ้าใครไม่มีโปเกมอนที่เป็นโปเกมอนในตำนานเนี่ย โปเกมอนพวกเนี้ย เอาไปตีบอสได้หมดนะครับ ขอให้ดันมาเหอะ นะฮะ ดันมาตีได้หมดแหละครับ ตัวนี้ตีแรงด้วย นะฮะ เจอ Rock Slide เข้าไปในบอสเนี่ยหนาวเหมือนกัน นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ เอ่อ เดี๋ยว ไอ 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 ไอรูปพวกนี้เดี๋ยวผมอาจจะเอาใส่หรือไม่ใครก็มาดูอะไรนะ เอามาดูย้อนหลังเอาแล้วกันนะ แล้วแคปแคปเอา <laughs> ผมไม่มีภาษาไทยนะ ถ้าไปหาเอาเองนะครับ ผมทำไว้ให้หมดแล้ว ส่วนตัวอื่นๆนะครับ ตัวอื่นผมไม่ได้พูดถึงนะ ตัวพวกนี้ก็เก็บเนี่ยครับ อาโรล่า จีโอดูด โอนิก นะฮะ ไลฮอน นะ พี วี พี ก็เก็บตัวนี้ได้นะฮะ ดีวิเวอร์ นี่ พี วี พี ดีมากเลย อันนี้ข้อมูลจากลีกดักนะ เนี่ย จีโอดูด โอนิก นะฮะ ไลฮอน แล้วก็ อ่า ดีวิเบิลนะครับ แล้วก็อารอนนี่เอาไปตีบอสได้นะ ก็เก็บได้อยู่นะครับ พี วี พี ตัวนี้ดี นี่ พี พี ดี พี พี ดี ตีบอสตัวนี้ได้นะครับ อ่ะ ว่าไปครับผมกิจกรรมเริ่ม สิบเอ็ดโมงนะฮะ ก็เดี๋ยวผมก็คงไปเล่นกิจกรรมเดี๋ยวนัดคุณแอ๊กไว้แล้วนะครับ ไปนั่งเล่นด้วยกันนะครับ ก็ถ้าใครออกบ้านได้ก็ออกบ้านไปเล่นกับเพื่อนเนาะ นะครับ สนุกสนุกกันนะครับ เพราะว่าเกมเราคือเกมโปเกมอนโกนะฮะ หลังๆเขาจะเริ่มบังคับให้เราออกบ้านแล้ว นะฮะ เพราะประเทศอื่นเขาออกบ้านกันหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมก็ออกบ้านไปเล่นกับคุณแอ๊กแล้ววันนี้มีนัด นะฮะ ไปดู Jurassic World นะฮะ นี่โปเกมอนนี่เหมือนมาต้อนรับ Jurassic World เลยนะครับ โอเค วันนี้คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมถ้ากดไลค์ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะครับ อะไรที่ผมพูดไปขัดเคืองใจนิดๆหน่อยก็ถือว่าเป็นการแซวกันแล้วกันนะครับ อะไรที่ผมพูดผิดไปก็ขออภัย และเดี๋ยวจะไปปรับปรุงต่อไปนะครับผม วันนี้ก็อวยพรให้ทุกคนนะครับ โชคดีได้ shiny ไอ วี ร้อยไปเลยครับ นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ